สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ tcas หกสิบเก้า ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ น้องๆนักเรียนและผู้ปกครองอาจจะกำลังกังวล หรือว่ากำลังจะคัดเลือกมหาวิทยาลัยในดวงใจ ที่น้องๆอยากจะมาเรียน ก่อนที่น้องๆจะดูว่าที่ไหนจะเหมาะกับน้องๆหรือไม่เนี่ยน้องๆต้องมาสัมผัสอย่างสจลนะฮะของเราเนี่ยเราก็เปิดพื้นที่ให้กับน้องๆทุกคนให้กับผู้ปกครองเนี่ยมาเรียนรู้กับพวกเรา เมื่อน้องๆมาสัมผัสกับพวกเราแล้วค่อยตัดสินใจนะฮะว่าสจลเนี่ยมันเหมาะกับน้องหรือไม่ แต่พี่เชื่อมั่นนะฮะในฐานะอธิการบดี และเป็นคนที่เรียนมาที่ลาดกระบังนะฮะเพราะพี่เนี่ยเป็นคนที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะฮะความยิ่งใหญ่ของลาดกระบัง แต่จากนี้ต่อไปมันจะเป็นความยิ่งใหญ่ที่น้องๆจะได้รับนะฮะในอนาคตเพื่อให้น้องๆเนี่ยพร้อมที่จะไปแข่งกับเขาในทุกเวทีต่อไปในอนาคตนะฮะทุกคณะที่มันทันสมัยที่ไปตอบโจทย์นะฮะในเรื่องของ skill มันมีเปิดแล้วที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร สอง ปริญญา หลักสูตรที่เป็น major เป็น minor น้องๆสามารถเรียนที่คณะดึงนะฮะแล้วก็ไปเก็บนะฮะเป็นโมดูลคณะอื่นๆนะฮะน้องๆเรียนที่นี่ยังมีทักษะหรือมี skill ต่างๆ จากคณะอื่นๆมากมาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของอนาคต ถ้ามาฝากอนาคตไว้ที่สจลน้องๆจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน ขอให้น้องๆทุกๆคนนะฮะสู้ๆนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะในสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุด หามหาลัยที่ตัวเองชอบให้เจอ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้ามาดูลาดกระบังแล้วนะฮะเรามีหลากหลายสาขาลาดกระบังน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับน้องๆอย่างแน่นอนนะครับ มาเป็นครอบครัวกับเรานะฮะสจลนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะฝ่าฟัน tcas หกสิบเก้า แล้วมาเป็นครอบครัวกับเราสจล.